สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะมาแนะนำวิธีการเดิน map Primeval Graveyard หรือว่า map สุสานนั่นเองเพื่อนๆเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนมาดูกันนิดนึงครับและมันมีความสำคัญยังไงนะทำไมผมต้องมาแนะนำวิธีการเดินด้วยนะครับมันอยู่ตรงนี้นะฮะ Primeval Graveyard นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Flood Cave เรียบร้อยแล้วนั่นคือเดินจาก Pine Valley มาแล้วก็ลงนะครับวาร์ปลงมาข้างล่างที่ Flood Cave ที่ Flood Cave สามารถเลือกไปต่อได้ 2 ทางนะนั่นก็คือไป Creeping Swamp ที่จะไปหาตัว Terra Golem ไปหา Cock Beast ที่เป็น top boss super boss นะครับซึ่งจะจุดวาร์ปจะอยู่ที่เกาะกลางนะครับมี น้ำล้อมรอบนะครับ ส่วนทางขวานะครับเพื่อนๆจะวาร์ปไปที่ Primeval Graveyard ได้ซึ่งบางคนไม่ค่อยไปบางคนไปแล้วรู้สึกเข็ดหลาบไม่อยากจะไปทำไมนะครับ1นะครับ map เนี่ย มันเดินแล้วมันก็ติดติดขัดขัดนะฮะ2มันมีเมมมาเพื่อนๆนะครับ3นะครับ เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้วิธีเดินก็เลยเดินไปแล้วก็งงงงวยๆเดินแล้วก็แบบอึดๆอัดๆเนาะผมก็เป็นนะแรกๆนะครับจนผมมาจับ หลักการนะว่าเฮ้ยมันมีวิธีการเดินอยู่นี่นานะครับอ่ะวันนี้จะลองมาแนะนำเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีวิธีที่ดีกว่านี้นะแนะนำผมกลับมาได้นะครับใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ แล้วก็แมปนี้นะครับเหมาะสมแก่การเดินยังไงทำไมต้องมาเดินด้วยนะครับ1นะครับ แมปนี้มีดอกไม้ นะครับ มีสมุนไพร ใบเขียวใบแดง มีกล่อง gem shard box สำหรับคนที่วิ่งหา gem shard box ขายนะ map นี้เหมาะมากต้องเข้ามานะครับมีกล่องฟรีนะครับที่เปิดได้ผลไม้บ้างได้กล่อง ที่เป็น4 type อ่ะ Member Box อะไรเงี้ย Noxious Box อะไรเงี้ยนะครับด้วยนะครับให้เปิดลุ้นได้ด้วยเพราะฉะนั้น map นี้เป็น map ที่เรียกว่าต้องแวะมาสำหรับสายเริ่มต้นสายกลางสาย top ก็ควรจะแวะมานะครับ ทีนี้ ขอเตือนเพื่อนๆนิดหนึ่ง สำหรับคนที่หาดอกไม้นะครับคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นเกมนี้นะคนที่อยากจะเจอดอกไม้ นะครับเพื่อเอาไปแลก carrot seed นะดอกไม้ตอนนี้ขายตรงไม่ได้แล้วนะต้องบอกคนที่กลับมาเล่นด้วยนะต้องไปแลกเป็น carrot seed เท่านั้นแล้วไปลงฟาร์มแครอทฮะ ดอกไม้เพื่อนๆจะเจอต่อเมื่อเพื่อนๆทำการ KYC กระเป๋า bitkub next wallet เรียบร้อยแล้วเพิ่งมีเพื่อนๆมาถามล่าสุดบอกอยากกลับมาเล่นอยากเล่นเกมนี้นะครับผมบอกว่าเฮ้ยต้อง KYC ก่อนนะครับถึงจะเล่นได้เต็มฟีเจอร์ของเกมเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะฮะสำหรับวิธีการทำ KYC ให้กับเพื่อนๆไม่ยากเลยนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคครับ ในเมื่อมันมีคุณสมบัติที่ดีขนาดนี้นะครับเราก็ต้องมาฮะนะครับ วิธีการนะครับ1คือ map เนี่ยมันแบ่งออกเป็น3 sector เพื่อนๆคือ sector ด้านบนเนี่ยด้านบนนี่นะครับ นะครับ sector ตรงกลางนะครับตรงนี้ตรงกลาง แล้วก็ sector ด้านล่างนะครับแบ่งออกเป็น3 sector ผมมองมันเป็นอย่างนั้นนะครับ sector ด้านบนเนี่ยมันตันครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น sector แรกที่เราจะเดินเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเราจะมาเดินเข้า sector กลาง ส่วน sector กลางกับ sector ล่างเนี่ยมันเชื่อมกัน เพราะฉะนั้นผมจะเดินเข้า sector กลางแล้วย้อนกลับออกมาทาง sector ล่าง เพราะฉะนั้นเราจะเดินครบ หมดทั้ง map ฮะ อ่ะมาเริ่มลองดูกันเลยฮะเพื่อนเริ่มจากเราต้องเดิน sector บนก่อนนะเพราะมันเป็น sector ที่มันตันนะเพื่อนๆนะครับเราต้องเดินย้อนกลับนั่นเองนะครับ วิธีการนะเพื่อน คือว่า ปกติเนี่ยถ้าเพื่อนๆเล่นจริงๆนะเพื่อนๆควรจะใช้วิธีการย่อตัวเบราว์เซอร์เพื่อให้ได้เห็นของว่าเอ้ยมันมีของหรือเปล่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินก็ได้ แต่พอดีผมทำ YouTube ที่มันจะต้องลงอยู่ใน ให้เหมาะกับ ratio ของมือถือเนาะผมก็เลยย่อไม่ได้ ผมก็เลยต้องเดินเข้ามาให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยนะเนี่ยมันตันตรงนี้แหละนะครับ เพื่อนๆไปต่อไม่ได้นะครับ ต้องเดินย้อนกลับ ซึ่งความจริงเนี่ยถ้าโชคดีก็คือมันจะมีสมุนไพรบ้างนะฮะมีกล่องบ้างนะครับ ให้เพื่อนๆได้เก็บนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ เราก็เดินกลับมาฮะ เข้า sector กลางของเราครับ เดินไปก็ต้องระวังเมมไปด้วยนะเพื่อนนะครับ เข้า sector กลางของเรา ครับ ผมก็จะเลือกตีก้อนเล็กไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้มาสาย ไม่ได้ถือค้อนเข้ามานะ ถือกระบองเข้ามานะครับ นะครับ ก็เดินดูครับ ให้ทั่วถึงนะ ปกติตรงเนี้ยมันมีโอกาสเกิดเนี่ยตรงหญ้ากอหญ้าตรงเนี้ยมีโอกาสเกิดดอกกุหลาบ ซึ่งผมเจอค่อนข้างบ่อยนะครับ อ่ะฮะทำไมรอบนี้มันเหงาขนาดนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเจอตัว gem shard ตัว box นะครับ ตัว gem shard box นะครับ เดี๋ยวก่อนฮะเพื่อนๆฮะ <laughs> รอบนี้ไม่เจออะไรเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปนี่นะฮะอ๋อแม่อย่างน้อยก็เจอ gem shard box 1กล่องนะครับ สำหรับคนที่วิ่งกล่องขายนะครับ แล้วก็ ออกไปครับ แต่โดยปกติจริงๆแล้วเนี่ยผมจะมาเล่น map เนี่ยนะครับหลังจากที่ผมไปหาคอกโคบีสเรียบร้อยแล้ว นะครับอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาเข้าแบบนี้ครั้งหนึ่งเพื่อนๆเห็นภาพไหมเพื่อนๆเห็นภาพไหมเดินข้างบนก่อน เดินตรงกลาง แล้วไปเดิน ย้อนกลับมาข้างล่างอ่ะเอางี้ออกแล้วเข้าใหม่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ปัจจุบันนะครับผมเล่นสายกระบองนะครับผมเล่นสายกระบอง ผมมีวิธีการเดิน shortcut ของผมอย่างนี้นะ ผมไม่ไปเข้า Flood Cave แล้วก็คือผมไม่เข้า map บนละ เพราะว่าผมไม่ได้พร้อมจะไปตีกับตัว Magma Golem แล้ว เมื่อก่อนผมจะเข้า Foothill ขอโทษทีฮะ ผมจะเข้า Foothill ไปตีตัว Magma Golem เดินลงมานะครับเผื่อเจอตัว golem หินนะฮะเผื่อเจอตัวตุนนะครับ ผมไม่ละ ผม shortcut เลย เข้า Pine Valley เลย แล้วรีบไป Flood Cave เลย เพื่อไปหาตัว Cocoa Beast ไม่เจอ Coco Beast ผมกลับมาตีตัว Lumi Ram Shadow Ram ตัวแกะ นะครับ ถ้าเหงาไม้ผีกับตัว Silver Iron Spiderling อันนั้นตีทุกตัว ไม้ผีตีทุกตัว นะครับ อ่ะไปกันครับ ไปกันให้เพื่อนๆดูนะ ความจริงจะทำคลิปวิธีเดินสายกระบองอยู่นะครับ ว่าแบบไหนดีนะมันความจริงสายกระบองนี่เดินได้ทั้งบนทั้งล่างนะ ได้เปรียบเยอะดูนะเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวทำอันนี้เอาแบบคลิปง่ายๆก่อน วิธีเดิน Primeval Graveyard ก่อนนะ พอดีแบบเวลาวันนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ อ่ะ มาครับ อันนี้คือความจริงมันเป็นวิธีการเดินสายล่างของผมนะ แบบ shortcut แบบรวดเร็วนะครับ เจอกล่องตีหมดฮะเพราะเรามาสายกระบองตีหมด ความจริงไม่เป็นสายกระบองก็ควรตีนะเพื่อนนะ เก็บพลังงานไว้ฮะ ช่วงนี้เรียกว่าผลไม้มันหายากมันไม่มีให้เก็บตามพื้นแล้วนะครับ มันไม่มีให้เก็บตามพื้นเพื่อนๆจำเป็นต้องตีกล่องนะ เพื่อให้ได้ผลไม้มานะครับ ตัวกล่องนะครับMaterial Box นะ ปัจจุบันผมเก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะครับ เพราะว่ามันโอกาสคือค่อนข้างขาดทุนนะครับ ถ้าจะแบบมูลคือนั่นคือเปิดได้ตัว ลูเซนเทียเท่านั้นเลยนะ นอกนั้นคือขาดแทบจะขาดทุนไปเลยนะครับ ขาดทุนเยอะด้วยนะครับ เพราะว่าค่ากุญแจกับค่าของขอบม่วงเนี่ย ถึงแม้จะเปิดได้ขอบม่วงมานะ ก็ไม่คุ้มนะ transaction 1 กล่อง 1 บาทนะตอนนี้นะ แล้วยังไหนค่ากุญแจอีก 0.5 ลูมิ ไม่ค่อยคุ้มที่จะลุ้นนะ ผมเลยลุ้นบ้างบางเวลาบางโอกาส วิธีการหลังจากลงมาแล้วที่ Flood Cave นะครับ เดินวนซ้ายเพื่อนๆทำไมต้องวนซ้ายนะครับ 1 นะฮะ มันจะมีกล่องนะครับ ที่เปิดฟรีอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเจอนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเดินวนซ้ายเพื่อนๆนะครับ อันนี้เราตีหมดฮะ นี่เนี่ยมันจะมีนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเดินวนซ้ายฮะ ถ้าเพื่อนๆเดินวนขวานี่ไม่เจอนะครับ แล้วปกติผมก็จะไปหา Coco Beast ก่อนครับ ก่อนที่ผมจะไปตัว Primeval Graveyard นะครับ แต่อันนี้เพื่อเดินให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงก่อนปิดจบคลิปนะครับ เพื่อนๆจะได้มองและมั่นใจว่าเฮ้ย มันแบ่งเป็น3 sector จริงๆ แล้วมันเชื่อมกันอย่างนั้นจริงๆนะครับ มาครับ3 sector ของเราเราเดินข้างบนก่อน นะครับ เราจะเงาเหมือนเดิมไหมฮะ นะครับเจอกล่องเอ้ยอาจจะเป็นกล่องโชคดีก็ได้เปิดทิ้งไว้ฮะ <laughs> นะครับ อาจจะเป็นลูเซนเทียก็ได้ <laughs> โอเคนะครับ เรียกว่าทำคลิปเจออะไรเก็บเปิดมันให้หมดนะครับ sector กลางเพื่อนๆ เดินระวังเมมด้วยนะครับ นะครับ ดูข้างบนด้วยนะครับเนี่ยไม่มีนะดอกไม้นะครับ สมุนไพรจะไม่มีให้ Crypto Rock เก็บให้เพื่อนๆดูเลยเหรอ แต่เพื่อนๆต้องเดินนะเดินแบบผมเนี่ยต้องเดินให้ทั่วนะครับมันมีนะผมบอกเลยว่ามันมีนะวันนี้คลิปนี้ผมอาจจะไม่เจอนะครับ แต่มันมีอยู่จริงครับ <laughs> ผมไม่ได้หลอกนะฮะ นะครับอาจจะดูเหงาไปนิดนึงนะครับ ขออนุญาต เดี๋ยวเอางี้ ไปเดินดูคอกโคบีทให้เพื่อนๆนิดนึงนะครับ ผลไม้ผมก็ขาดแคลนนะเพื่อนไปเข้าเรียกว่าไปแพนดูล่า นั่นไงนั่นไงนะครับมีเมมซ่อนอยู่นะครับ บางคนเลยไม่ค่อยชอบมา เดินก็งงเดินก็ติดนะครับเมมก็เหยียบอีกนะครับผมนี่ แทบจะไม่อยากจะเดินเลยจนตอนหลังเนี่ยพอเรามาเล่นสายกระบองไง เราก็ต้องแบบ บางทีเหงาจากคอโคบีสเนาะก็เลยต้องมาตีลูมิแลม ชาโดแลมบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็เลยต้องเข้า map นี้แล้วก็เลยได้ตกผลึกเนาะคุยกับพี่ดีไปพี่ดีบอกเอ้ยความจริงแบบนี้เดินง่ายซึ่งผมก็บอกว่า ความจริงผมไม่เคยมานั่งคิดตกผลึกว่าเอ้ยความจริงมันแบ่งเป็น3 section อย่างที่ผมบอกอะแล้วมันมีการเชื่อมโยงกันอย่างเมื่อกี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วมันจะเริ่มเดินง่ายละนะครับมันจะไม่ได้ยากอย่างที่เราแบบถ้าเดินไม่มีหลักการเนี่ยมันจะงงๆฮะบางทีไปเข้าตรงกลางก่อนเฮ้ยอยากจะไปทางซ้ายเอามันเชื่อมไม่ได้ไปทางขวาเอาสุดท้ายเอาอยากจะไปมุมซ้ายมันเข้ามันก็จะผิดหลักผิดการไปนะครับ มาครับก่อนจะจบคลิปแล้วกันนะเพื่อนนะครับไปตีคอกโคบีสกันฮะนะครับแหมพูดเหมือนจะเจอเลยเนาะ <laughs> พูดเหมือนจะเจอ พูดไว้ก่อนล่วงหน้าไงนะครับพูดดักไว้ก่อน เพิ่ง drop เม็ดทองไปเพื่อนก่อนจะมาทำคลิปนะเพิ่ง drop เม็ดทองไปนะครับ จากคอกโคบีสนี่แหละเรียกว่าหินแรก ตัวแรก นะครับ โอเคฮะขอบคุณมากครับเพื่อนๆ <laughs> แหมเหงาเหงาเลยนะ Crypto Rock นะครับไม่เจอ โอเค ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ map สุสาน มีของดีๆให้เก็บเยอะเหมาะกับสายเริ่มต้นนะครับสายกลางคนที่หาดอกไม้หาสมุนไพรควรจะต้องไป นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแนะนำวิธีการเดิน Primeval Graveyard ก่อนคลิปต่อๆไปคิดว่าอยากจะแนะนำวิธีการเดินของสายกระบองแหละเดินได้ทั้ง map ล่าง เจอ top boss มานั่งลุ้นคอกโคบีสกัน map บนมี Shadow Lamb ให้ตีมีน็อก ตัว Head Knock ให้ตีนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเหงาไปตีปูทองแดงต่อเลย map ล่างถ้าเหงามาตีตัว Iron Spiderling ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสายกระบองถือว่าโอเคเลยเป็นสายที่เล่นไวด้วย นะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ